สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเล่าเรื่องดินในถิ่นไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามการเตรียมความพร้อมของกรมพัฒนาที่ดินที่ผ่านการประเมินการพิจารณาเอกสาร รายงานผลการดำเนินงาน รางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หมวด สี่ การวัด การวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ค่ะ นายสุรเดชเตียวตระกูลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมการตรวจประเมินหรือไซต์วิสิตรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐของกรมพัฒนาที่ดินต่อคณะผู้ตรวจประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการโดยมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมชั้นสองกรมพัฒนาที่ดินกรุงเทพมหานคร มาต่อกันที่นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินด้านวิชาการพร้อมด้วยนางสาวเบญจพรชาครานนท์รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินด้านบริหารให้การต้อนรับคณะผู้ตรวจประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการในการตรวจประเมินรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐของกรมพัฒนาที่ดินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าพร้อมทั้งนำเสนอภาพรวมของกรมพัฒนาที่ดินและผลการพัฒนาองค์การหมวดที่เสนอขอรับรางวัลคือหมวด สี่ การวัด การวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ โดยมีบุคลากรของกรมพัฒนาที่ดินที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุม สอง กรมพัฒนาที่ดิน หลังจากนั้นได้นำคณะผู้ตรวจประเมินเยี่ยมชมนิทรรศการการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมหรือโซนนิ่งแผนที่การเกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกหรือ AgriMap และพิพิธภัณฑ์ดินของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ